MSB สวัสดีครับ สวัสดีฮัลโหล ฮัลโหล นะครับ สวัสดีนะครับทุกท่าน นะครับ ได้ยินเสียงผมเนาะ ทักทายกันได้นะครับ ก็ อันนี้เป็นไลฟ์ในกลุ่มเนาะนะครับใครที่เข้ามาแล้ว นะครับได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นไลฟ์ในกลุ่มเนาะ นะครับใครที่เข้ามา กลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดนะครับผมไม่ได้ต้องการเด่นดังนะครับก็ เป็น สิทธิพิเศษสำหรับคนที่อุดหนุนหนังสือผมนะครับอุดหนุน หนังสือนะครับผมอยากเลคเชอร์อยากเก็บไว้ นะครับเป็นความทรงจำของตัวเองนะครับก็หนังสือได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับสวยงาม ตามที่ทุกท่านได้สั่งจองกันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผมจะเริ่มส่งเลยนะครับเริ่มส่งเลย ก็ขอให้ว่างนะครับขอให้ลูกไม่งอแงนะครับช่วงนี้เลี้ยงลูกนะครับ โอเค <coughs> หลายๆนะครับเดี๋ยวผม ขอถือไมค์ดีกว่าพอดี อันเนี้ยอยู่บ้านแฟนนะครับไม่ได้อยู่ออฟฟิศของตัวเองนะครับ <coughs> ขอถือไมค์แล้วกันไม่ได้มีห้องไลฟ์เหมือนปกตินะครับปกติผมจะมีห้องไลฟ์ตัวเองนะครับ อ่ะ โดย ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผม จะนำเสนอในแง่ของ MACD นะครับ MACD เป็นซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ มันเป็นการไล่รอบนะครับ <coughs> มันเป็นการไล่รอบแล้วกันนะครับมันเป็นการไล่รอบ เข้ามาแล้ว การไล่รอบเนี่ย ผมไบแอดความคิดของผมมันมีอย่างเดียวเลยนะครับพื้นฐานความคิดแรกๆเลยมันมีอย่างเดียวคือ ตัวอย่างยูโรเนี่ยมันเป็น ค่าเงินคือ cross currency ของ ดอลลาร์โดยตรงนะครับก็คือ ถ้าดอลลาร์ร่วงเนี่ยยูโรจะขึ้นหรือว่าถ้ายูโรขึ้นเนี่ยดอลลาร์จะร่วง แล้วแนวรับสำคัญของยูโรเนี่ย มันคือด่าน 10,000 pip ซึ่ง 10,000 pip เนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบ 20 ปีนะครับ มันก็คือแนวรับที่มันสำคัญจริงๆใครจะว่าผมโม้ใครจะว่าแบบ มากด buy ไม่ MM อะไรอย่างนี้นะครับ ว่าไปครับ ไม่ว่ากันแต่แนวคิดของผมคือ ถ้าเรา MM อยู่แล้วนอกพอร์ตเนี่ย จะเสียเท่าไหร่ก็ มันอยู่ที่ความคิดแล้วนะครับ ไม่ได้โชว์อะไรเลยในส่วนของ volume เนี่ยผมอยากให้คนที่ เข้ามาใหม่หรือเพิ่งได้คลิปไปผมจะส่งคลิปนะจะให้แอดมินให้ทีมงานเนี่ยส่งคลิปไปไว้ในเมลนะครับ จะเป็นคลิปสัมมนาย้อนหลังการเทรดทองโดย volume นะครับ ทำไมผมถึงเข้าออเดอร์นะครับทำไมผมถึงเข้าออเดอร์ buy ทองตรงนี้นะครับ อย่างตรงเนี้ยผมใช้ทักษะเรื่อง Divergence เข้ามาช่วยนะครับในไม้ข้างล่าง แต่ในส่วนของไม้ข้างบนเนี่ย นะครับผมใช้การมอง volume สูงสุดของชั่วโมงที่แล้วนะครับแล้วเข้า buy ไปนะครับ แล้วซึ่งกราฟมันติดอยู่ตรงเนี้ยนานแล้วนะครับนานแล้ว มันก็ อัดอั้นนะครับแล้วสิ่งที่มันต้อง test เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ volume ของ1ชั่วโมงเนี่ยมันสูงกว่าทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา มันก็เป็นเหตุผลมากพอที่จะพาราคาขึ้นไปไหนนะครับก็ขึ้นไป test volume สูงสุดของ อาทิตย์ก่อนก็คือแท่งนี้นะครับ สุดแท่งของมันเนี่ยก็คือประมาณช่วง 1760 แต่ซึ่งอาจจะถึงไม่ถึงก็ได้นะครับแต่ในส่วนของ ก้นแท่งของมันเนี่ยอยู่ประมาณ 1743 นะครับ 1743 ก็มีสิทธิ์ที่จะถึงนะครับ ในส่วนของ 4 ชั่วโมงเนี่ยที่ปิดไปมันก็คือ hammer นะครับ hammer 4 ชั่วโมงเนี่ยผมจะบอกไว้ในคอร์สนะครับว่า volume สูงสุดเนี่ย ในเวลา 2 หรือ 3 ทุ่มเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับแท่งเทียนเดี่ยวที่กลับตัวนะครับแท่งเทียนเดี่ยวที่กลับตัวซึ่งนั่นก็คือตระกูล Hammer Pin Bar Hanging Man Invert Hammer อะไรพวกนี้นะครับมันจะสำคัญมากๆนะครับอันนี้คือความพิเศษของความสัมพันธ์ Volume และแท่งเทียนกลับตัวนะครับ การเทรดของผมเนี่ยผมจะใช้อยู่2 indicator นั่นก็คือ Volume นะครับแล้วก็ MACD อ่ะผมไว้มองรอบนะครับมองรอบการวิ่งของราคาโดยที่ผมก็จะไล่ตั้งแต่ ข้างล่างนะครับไล่ตั้งแต่ข้างล่างที่มั่นใจว่าเขาติดแนวรับหรือแนวต้านจริงๆแล้วผมก็จะไล่ระดับลงมานะครับตั้งแต่ time frame 5 นาทีแต่เบื้องต้นเนี่ยใครที่ดูเรื่อง MACD อะไรพวกนี้ผมอยากให้ ไล่ใน time frame 1ชั่วโมง4ชั่วโมงอะไรก่อนมันจะได้ bias ความคิดง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามาไล่5นาทีเนี่ยเดี๋ยวจะงงจะมาสับสนจะมาโทษกันอีกนะครับแต่ผมก็จะทำให้เห็นว่าเนี่ยทางอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผม buy อย่างเดียวเลยนะผม buy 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 อย่างเดียวเพราะว่าความคิดของผมว่าราคามันติดแนวรับถึงแม้มันจะเป็นเทรนขาลงมายาวนานก็ตามนะครับแต่มันก็ติดแนวรับที่สำคัญนะครับมันติดแนวรับที่สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วผมกล้าพูดเลยว่าอย่างตอนเนี้ย ราคายูโรเนี่ยติดแนวรับ10,000 pip ดีดขึ้นมาแล้ว1,000 จุด ในรอบ20ปีล่วงลงมา10,000 pip แล้วถามว่าขึ้นมา1,000 จุดเนี่ยมันเล็กน้อยนะครับผมคิดว่าขึ้นไปสักพัน pip ยังได้เลย หรือว่า10,000 จุดอะยังได้เลยนะครับตอนนี้ขึ้นมาแค่1,000 จุดเองก็ขี้ประติ๋วนะครับ 2,000 จุดยังต้องมานะครับ 2,000 จุดยังต้องมาผมก็ปล่อยไหลไปก่อนครับ สังเกต MACD ผมเนี่ยตอนนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงซึ่งอีก10นาทีจะปิดแล้วนะครับแล้ว ตัว histogram เนี่ยเหนือ zero line นะครับเหนือ zero line เหนือ zero line ไปแล้วนะครับก็คือขึ้นเป็นขีดแรก ซึ่งพอขึ้นเป็นขีดแรกแล้วถามว่ามันไปไหนมันจะต้องไป test จุดที่มันตก นั่นก็คือเจ้าแท่งนี้ พอ test เจ้าแท่งนี้ถ้ามันไม่ผ่านนะครับ ความตรงนี้มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านเพราะว่าอะไรเพราะว่า supply ตรงนี้ส่งราคามาทำ new low มันอาจจะมีแรงถีบกลับหรือตบกลับแรงๆก็ได้มาถึงนี้เนี่ยใครถือมาอาจจะปิดก่อนก็ได้นะครับ อาจจะปิดก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องถือไปตลอด เราเก็บ cash flow กันได้นะครับเราเก็บ cash flow กันได้ หลายตัวครับก็พอๆกันมันใช้ step เดียวกันถ้าใครดูคลิปที่ผมอธิบายเรื่อง MACD การไล่รอบนะครับลองไล่ทำแต่ละ time frame มันจะเป็น step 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 ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนอินโฟกราฟิกว่า step 1เราต้องดูอะไร step 2เราต้องดูอะไรนะครับลองไปฝึกกัน เบื้องต้นอาจจะฝึกบัญชี demo บัญชีเซนเพื่อการลดความเสี่ยงในการเสียหายของพอร์ตก็ได้นะครับถ้ายังไม่ชำนาญนะครับ คือระบบเนี่ยผมกล้าพูดว่า ไม่มีใครสอนนะครับผมคิดค้นขึ้นมาเอง แล้ว volume นี้ด้วยนะครับ volume นี้ด้วย ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่คนจะไปนิยมทักษะวิชาการนะครับทุกวันนี้นะครับทักษะวิชาการ เรื่องอะไรอ่ะทุกวันนี้นะครับตามสารบัญหนังสือเลยนะครับตามสารบัญหนังสือเลย พวก อะไรนะที่ อันเนี้ยครับไอ้พวกเนี้ยทุกวันนี้ ตอนนี้กระแสฮิตจะอยู่ตรงนี้ Smart Money Concept ตอนนี้กระแสฮิตจะอยู่ตรงนี้นะครับ Smart Money Concept ช่วงก่อนก็จะเป็นRTM นะครับ RTM แล้วก็เป็น Quasimodo จริงๆเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่ารู้แค่ Demand Supply Quasimodo Market Structure แค่นี้อยู่รอดทุกตลาดนะครับการลงทุนนะครับ สำคัญที่สุดคือ mindset นะครับ mindset จริงๆนะครับจริงๆแล้วก็เทคนิคท่าไม้ตายประจำตัวทำแบบไหนแล้วได้ตังค์ ไม่ใช่ว่ารู้ทุกเทคนิคแล้วก็ยังเสียนะครับ รู้ทุกเทคนิคก็ยังเสีย นะครับ โอเคอันนี้ก็มาทักทายนะครับทุกท่านว่า ไอที่โพสไปบ่นไปเนี่ยนะครับมันทำได้จริงนะครับ โอเคนะครับใครมีคำถามนะครับหรืออยากให้เสริมตรงไหนหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับ MACD หรือว่า Volume เนี่ยถามได้ตลอดนะครับเพราะว่า ตั้งแต่วันที่15นะครับตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปนะครับผมย้ำว่าวันที่15เป็นต้นไปนะ ผมจะเริ่มอัดเนื้อหาที่ค้างไว้ในคอร์ส101แล้วก็สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือนะครับใน แบบฉบับของผมนะไม่เกี่ยวกับโลกโซเชียลถ้าคุณไปเสพติดโลกโซเชียลว่าคนนั้นคนนี้เก่งก็คนนั้นคนนั้นเก่งครับ ผมถนัดในแนวทางที่ผมทำแล้วได้กำไรแล้วเลี้ยงชีพครับผมไม่ถนัดทางด้านวิชาการหรือศัพท์วิชาการที่ว่า ศัพท์ชั้นสูงนะครับผมไม่ถนัดแต่ผมถนัดที่ว่าคลิก buy คลิก sell แล้วได้ตังค์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูลูกแล้วนะครับลูกหลับลูกกินนมนะครับ โอเคนะครับ ทักทายกันนะครับหนังสือได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยส่งครับยังไม่มีพัสดุยังไม่มีอะไรแพ็คเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับมาแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ